ป่นปลาทูใส่มะเขือค่ะพี่น้อง ใส่ปลาทู อาหารหลักของคนอีสาน ซุปบักเขือใส่ปลาทู ใส่มะเขือไป ตำพอหยาบๆ พอได้คุย มือเลย เพราะว่าเราทำกินเอง ใส่ผักต้นหอมผักชี ผักหอมเปรย์ วันนี้เราจะทำแบบแข้นๆ ไม่ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาไปนิด ปลาร้า ผงนัวเราใส่ไปแล้ว แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะทุกคน ซุปมะเขือใส่ปลาทู